ที่เรามาที่ตลาดนนทบุรีนะฮะเราจะมาสำรวจราคาสินค้า ที่เขาว่าแพงๆนะแพงจริงหรือเปล่า เริ่มจากหอยเลยฮะ เนี่ยโลละ80โลละ70หอยแมงภู่เหลือเชื่อโลละ50นะฮะถูก ต่อไปนะฮะ เนี่ยฮะ ตัว40 30 บาท50 บาท มีเงิน200ก็ซื้อได้นะ
คิดดอกปักสมุด
นี่พริกไทย10 บาท
ไทยค่ะ
แพงตรงไหน ของข้าวสมุทรเหรอ ไอ้นี่กำละ5 บาทนะไม่แพง
เนี่ยค่าน้ำหนัก
นี่ฮะครึ่งโลครึ่งขีด35 4โลละ80นี่โลละ80ป้าผมซื้อทีด้วยนะฮะ ไก่นี่ถูกเหลือเชื่อเลยนะฮะ โลละ30 กว่าบาท เขาบอกว่าโลละ50-60มาดูตลาดนนท์ดีฮะโลละ30 กว่าบาทเอง ครึ่งโลฮะ ไปเดินไป นี่นะฮะครึ่งโล75 บาท พี่ฮะนี่โลละเท่าไหร่ครับเนี่ย โลละ50โลละ50 บาทฮะปลาดุก เป็นไง
เอาไปไหน
นี่ครึ่งโล25ฮะนี่ครึ่งโล10 บาทโครงไก่ ตัวละ90 บาท
ที่ไปนั่งหน้าตรงนี้หมดเลย
อ่ะ
วารถ ของสี่หก มีปลาหมึกและกี่โล นะ
ก็ของถูกมากครับ เดี๋ยวเราจะถามแม่ค้ากัน ว่า โลละเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวเดินหาขายหมูไก่ครับ ผักบุ้งฮะกำละ10 บาท นี่กำละ5 บาทเอง นี่โลละ20นี่ทุกอย่าง10 บาท
ไม่ลำบากนะ
ไม่ใช่น้อยนะในถุงเนี่ยทุกอย่าง10 บาท
นอนค่ะ20จ้า
ปลาทูฮะถูกเหลือเชื่อฮะเข่งละ20ใครบอกว่าแพง นะตัวละ15ดี นี่นะฮะหนังหมูครึ่งโล35โอ้ยทำกัน
เอาแม่นั่นของพี่ ไหนแล้วความไม่อยากไปนี่ดีกว่า
ถูกครับ นี่ครับกองละ10 บาทเนี่ยมัดหนึ่งกินได้10 คนเลยครับ เยอะมาก
อะไรวะ
นี่ฮะกองละ10 บาท ทำได้หลายมื้อเลย คะน้ากินได้มื้อหนึ่งนะครับเนี่ย
20ค่ะ พี่ติดถูกแล้วไหม เอาหมูกับสองชั้นราคาเดียวกัน5กับ100
หมูครับถูกๆครับหมู
5
ครึ่งโลครับ
205 บาทแม่
นี่ครับกุ้ง จานละ40 บาท
65 กับ 145
ใช่ ไม่รู้กี่ตัว นี่ฮะอันนี้ทีเด็ดกว่าฮะครึ่งโล90 บาท นี่ฮะกุ้งโซนนะฮะแม่ค้า นี่นะฮะกุ้ง ตัวมันเริ่มเลยฮะ นี่ก็ ตัวพอสมควรนะฮะใหญ่นะฮะถือว่าตัวใหญ่นะฮะกุ้งตัวขนาดนี้ มีกองเล็ก แล้วเราจะไปดูทีเด็ดนะฮะมะนาวครับตอนนี้หามะนาวอยู่ มะนาว
มะนาวนี่เลยค่ะ4 ใบ 5 บาท
4 ใบ 5 บาท
ตะกร้าละ10 บาท 10 ใบ
นี่
นี่ค่ะ
ถูกนะฮะถูกมะนาว
ราคาพี่ รวเลยครับรวเลยครับรวเลยครับไม่ต้องรอครับ
ได้เลยครับ ยังไม่ถึงถุง ถุงละ5 บาทนี่ให้เยอะมากเลยนะครับ นี่ฮะมะนาว จานละ20 บาท
ลูกละ10
นี่ฮะแป้นน้ำดีฮะ
เดี๋ยว20ไปเลยค่ะ
นี่ฮะ2 ใบ 5 บาท เนี่ยฮะ2 ใบ 5 บาท
อุ้ย
อุ้ยโทษนะ
มาเนี่ยเนื้อขาดใหญ่
ก็ ที่นี่ตลาดนนท์นะฮะของถูกกว่าที่คุณคิด ว่างๆก็แวะมานะฮะ